พี่ต้าก็มีคำถามอีกแล้วค่ะ เวฟ125ปี2026เนี่ย
อืม
จะได้รับความนิยมไหมคะ
คำถามเยอะนะพี่ เรื่อง125ปี2026นี้จะได้รับความนิยมไหมจริงๆแล้วมันก็ถือว่ายังไม่สุดนะสำหรับตัวพี่นะมันยังไม่สุดยังไม่สุดยังไง สิ่งที่ได้มาอย่างที่เป็นตัวท็อปเนี่ยตัวท็อปมันจะเป็นล้อแม็กที่เป็นสีทองใช่ไหมแล้วก็เป็นกุญแจรีโมทใช่ไหมแล้วกุญแจรีโมทที่ให้มามันมีปุ่มเรียกว่าระบุตำแหน่งรถแต่ไม่มีการขโมย อันเนี้ยมันโคตรแบบมันติดใจพี่มากเลยมันน่าจะใส่กันขโมยมาให้ถูกไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะถ้าเพิ่มสิ่งนี้มานะพี่มองว่ามันจะดีมากก็คือตัวดิสหลัง ถ้าเกิดว่าใส่ดิสหลังมาพี่ว่ามันสุดมันจะได้รับความนิยมมากเลย แต่ถามว่าที่ออกมานี่ถือว่าดีไหมพี่ก็มองว่าโอเคนะถือว่าดีมันมีทั้งหมด3ตัวใช่ไหมมีตัวเริ่มต้นคือล้อซี่ลวดแล้วก็ตัวรองท็อปก็คือตัวนี้ที่เป็นล้อแม็กสีดำแล้วเป็นกุญแจธรรมดาแล้วก็ตัวท็อปเลยก็คือตัวที่เป็นกุญแจรีโมท สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือเรื่องของระบบเบรกอันนี้ชอบมากเลยส่วนตัวชอบนะเพราะว่าเขาเรียกว่าระบบ combine brake เวลาเราเหยียบเบรกปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะดึงเบรกหน้ามาด้วย อันนี้พี่ชอบเพราะว่าบางคนเนี่ยกลัวที่ใช้เบรกหน้าไง เขาก็เลยฮอนด้าก็เลยใส่เป็น combine brake มาหรือตัวกระจายแรงเบรกจะทำให้เบรกหยุดได้สั้นลงนะอันนี้พี่ชอบเพราะว่าเรื่องของความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มเติมก็คือเรื่อง USB Type C ที่ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์อันเนี้ยก็จำเป็นเลยอันนี้ชอบแต่ถามว่ามันสุดไหมยังไม่สุดหรอกถ้าเกิดว่าใส่ยึดหลังเข้ามาอันเนี้ยขายดีแน่นอน